การเดินทางครั้งใหม่สู่จังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน รวมระยะเวลา 9 คืน 10 วัน กับระยะทางกว่า 2,000 กิโลเมตร มาออกเดินทางพร้อมกันกับรมิได้เลยค่ะ EP ที่แล้วเราเดินทางออกจากแม่สอดมาถึงที่แม่สะเรียงเรียบร้อย ซึ่งเราจะออกเดินทางกันต่อโดยใช้ถนนหมายเลข 108 เพราะคืนนี้เราจะพักกางเต็นท์นอนกันที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้นมาออกเดินทางกับรมิกันต่อเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนป่าดอยบ่อหลวงจ้า ถึงแล้วนะคะ วันนี้เราจะมากางเต็นท์ที่นี่เลยที่นี่เลยที่นี่เลย แต่ตอนนี้คือเหมือนฝนจะตั้งเค้าแล้ว ต้องมารอดูกันว่าวันนี้เราจะรอดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆกันนะคะ ว่ามีจุดไหนน่ากางบ้าง วันนี้มีสมาชิกมากางเต็นท์น่าจะประมาณ 7-8 หลังได้นะคะ ก็ไม่เหงาแน่นอนคืนนี้ ถ้าฝนตกถ้าเละก็มีเพื่อนเละด้วยกันเนาะ การเดินทางที่เรามาวันนี้นี่ก็คือไกลมากนะคะ เราเดินทางมาจากแม่สอดที่ตาก วันนี้เรามาจบที่นี่ อากาศดีมาก แต่ฝนก็ตั้งเค้าแล้ว อาจจะต้องเป็นพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเดินชมรอบๆนี้ว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง หรือว่าที่นี่แบบบ้านเอเฟรมก็คือดังมาก แต่ว่าเรามีจองไม่ทันน่ะ คือถามเขาแล้วเขาบอกว่าเต็มทั้งเดือนแล้วจ้า ก็เลยต้องมากางเต็นท์แทนนะคะ ก็ขออนุญาตไปกางเต็นท์ก่อนจ้า ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนป่าดอยบ่อหลวง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่เจ้า ก็วันนี้เราออกเดินทางตั้งแต่แม่สอดที่จังหวัดตากมาถึงที่นี่ ใช้เวลาก็ประมาณ 5 ชั่วโมงนะคะสำหรับใครที่จะมาถนน 105 แม่สอดแม่สะเรียงนะคะ ก็อาจจะต้องเตรียมพร้อมกันหน่อยนะคะ เพราะว่าถนนก็จะมีบางช่วงที่คือชันมากนะคะ แล้วก็จะมีด่านตรวจของทหารตำรวจก็คือจะเยอะหน่อยเนื่องจากว่าเป็นแนวชายแดนเนาะก็อาจจะต้องขับขี่โดยความระมัดระวัง แล้วอาจจะต้องมีความชำนาญกันด้วยนะคะ ถ้าใครคิดว่าตัวเองพร้อมแน่นอนต้องมาลองกันได้เลยค่ะ ขอบอกว่าวิวสวยแน่นอน แต่ก็เหมือนเดิมนะคะ อย่างที่รมิบอกไปว่าเส้นนี้ก็คือเขาแนะนำให้เดินทางในช่วงกลางวัน
Okay.
จึงแนะนำว่าให้ออกเดินทางตั้งแต่ช่วงเช้าๆ จะได้มาถึงที่แม่เสรียงแม่ฮ่องสอนช่วงบ่ายหรือว่าช่วงเย็นนะคะ หรือว่าก็คืออาจจะเดินตามรมิเลยก็ได้ก็คือเราก็ออกจากกรุงเทพแล้วเราก็มาพักที่แม่สอดก่อน พอวันรุ่งขึ้นแล้วค่อยวิ่งถนน 105 เนาะก็ตามนี้เลย ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนรมิ confirm มาถึงนี่ก็เย็นแล้วนะคะ แล้วฝนตั้งเค้ามาเลยพอมาถึงเราก็เลยต้องกางเต็นท์เรียบร้อยเสร็จตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 6:46 น.อากาศตอนนี้ก็กำลังเย็นสบายเลยค่ะ มีลมพัดอ่อนๆ ฝนตกพรำๆแบบเม็ดก็ใหญ่หน่อยนะคะ แต่ว่าไม่แรงอยู่ในเกณฑ์ที่เรามีโอเค วันนี้เรามีก็ต้องมาลุ้นกับตัวเองว่าจะอาบน้ำดีหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้ลงไปที่ห้องน้ำแล้วคือน้ำเย็นมาก คือน้ำเย็นมากอะคือคิดหนักเลยอะว่าจะอาบน้ำดีไหม เดี๋ยวก็คงต้องทำอะไรกินกันแล้วค่ะ เพราะว่าหิวมากแล้วเดินทางมาตั้งแต่แบบช่วงสายๆจนมาถึงตอนนี้ก็มีแค่กินนิดหน่อยระหว่างทางเนาะ ส่วนวันพรุ่งนี้รมิจะไปไหนอีกก็ตามรมิมาดูต่อได้เลยจ้า Morning ตอนนี้ประมาณ 7 โมงเช้านะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 20 องศา แล้วดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ คือน้องหมอกทั้งนั้น ดูก็คืออากาศคือสดชื่นมาก แล้วเมื่อคืนฝนตกตลอดเลยจ้า แล้วก็ตื่นเช้ามาก็น้องหมอกก็เลยมาหาเรานะคะ เดี๋ยวมิจะพาไปดูรอบๆบรรยากาศของที่นี่ต่อนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยมีจุดไหนที่สวยที่ต้องมานะคะ ไว้ติดตามดูกันได้เลย ผ่านไปแล้ว 2 คืนกับทริปเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนของเราเนอะ ก็ โดยรวมแล้วเป็น 2 คืนที่แฮปปี้ ตอนนี้ก็กำลังเดินชมบรรยากาศภายในสวนป่าดอยบ่อหลวงเนอะ เพราะว่าที่นี่เขามีที่พักด้วย อันนี้คือบ้าน เอเฟรม นะคะ คือเป็นบ้านที่ดังมาก ดังสนั่นโซเชียลมาก คือพอบ้านหลังนี้โพสต์ไปปุ๊บนะคะ โทรมาจองที่พักกันไม่ติดเลยอะ แล้วมีพยายามโทรอยู่หลายวันมากก็คือโทรไม่ติดก็เลยต้องยอมแพ้ แล้วก็แชทไปถามใน Facebook แทน แล้วก็ได้คำตอบว่าเดือนกันยาเต็มแล้วจ้า เต็มทั้งเดือน อันนี้คือจองล่วงหน้าเกือบเดือนเลยนะ ไม่ใช่ว่าจองปุบปับด้วย เราก็เลยไปกางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์กันแทนเนาะ ก็ ถึงไม่ได้นอน แต่ได้มาถ่ายรูปเสมือนว่านอนก็โอเคแล้วอะ <laughs> ใครผ่านมาก็ลองแวะมาถ่ายรูปกันได้นะ แนะนำให้มาช่วงหลัง 11 โมง แล้วก็ก่อนบ่าย 2 เพราะว่าเขาจะเช็คเอาท์ตอน 11 โมง แล้วหลังบ่าย 2 ถึงจะเช็คอินได้ ช่วงนี้ก็เลยจะเป็นช่วงที่ว่างแล้วไม่มีคน ถ้าที่พักเต็มก็ไปกางเต็นท์แบบเรามีก็ได้นะคะ คนละ 100 บาทเท่านั้น คือ ห้องน้ำก็สะอาดอาจจะมีน้องแมลงน้อยๆๆๆหน่อยนะ ก็ ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้แต่ว่ามีเป็นไฟทางให้เนอะก็อาจจะต้องเตรียมตัวกันให้พร้อมเนอะเพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะคะแต่ว่า100 บาทเท่านั้นแล้วแลกกับบรรยากาศสวยๆน้องหมอกมาเยี่ยมเยียนตอนเช้าก็คือแบบฟินมากฟินมากเวอร์ฟินมากแม่ จุดหมายปลายทางต่อไปของเราจะเป็นที่ไหน
รอติดตามชมกันต่อได้ใน EP หน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆช่องวันว่างสตูดิโอที่ติดตามรับชม ส่วน EP นี้ขอจบด้วยความสดชื่น ที่สวนสนบ่อแก้ว อีกหนึ่งจุดเช็คอินสุดฮิตที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เราเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย
เมื่อคืนนะคะเมื่อคืนขอสารภาพเลยว่า ไม่ได้อาบน้ำจ้าเพราะว่าอากาศมันเย็นมากและน้ำมันก็เย็นมากอะเราถือคติว่า ถ้าใจเราสะอาดน้ำไม่ต้องอาบก็ได้เนาะ สวยอะ สวยอะชอบอะแต่อดนอนอะไม่มีบุญวาสนาได้นอน <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเนาะ ต้องมีสักวันที่เป็นของเรา